สวัสดีครับเพื่อนๆช่องเดือนบนคนแดง วันนี้ มาในรูปของคลิป เกษตรนะครับ คลิปบนก็จะมีคลิปหลากหลายนะครับคลิป เยอะแยะไปตามไลฟ์สไตล์ของชีวิตครับ เจออะไรที่ อยากบันทึกประวัติศาสตร์บันทึกอะไรแบ่งปันกันก็ บันทึกไปนะครับครับก็จะไม่มี เป็นเอกลักษณ์อะไรมากมายนะครับครับแต่หลักๆก็จะมีพวกเกษตร พวกการกินนะครับ กินอะไรอย่างไรให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่มีโรคมีภัยนะครับ แล้วก็มีธรรมะบ้างเป็นบางคราว ก็คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดต ต้นมะม่วงที่อยู่ปลูกอยู่ล้อมมะแดงนะครับ มาปลูกอยู่ พันธุ์งามเมืองย่าครับครับ เราไปดูกันครับว่า อัดไปหลายคลิปแล้วคลิปนี้ เป็นไงใกล้จะสุกหรือยังโต มากแค่ไหนครับครับ ครับ ต้นนี้ก็ สูงน่าจะประมาณ โอ้นี่ครับ4 เมตร 3-4 เมตรนะครับ ครับที่จริงพันธุ์นี้ พันธุ์งามเมืองย่าเนี่ย หลักๆก็10 ถึง 15 เมตรนะครับต้นนะครับ อันนี้ปลูกมา ประมาณไม่กี่ปีครับ น่าจะ2 ถึง 3 ปีนะครับก็ได้ประมาณ สูงประมาณนี้ครับ ประมาณ2 เมตรกว่ากับ3 เมตรครับประมาณ3 เมตร3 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 เมตรครับท่าน3 เมตรครับ ก็ เราไปดูลูกครับงามเมืองย่าครับ งามเมืองย่าก็เป็น มะม่วงพันธุ์ผสมนะครับระหว่าง น้ำดอกไม้กับ ม่วงมันบางขุนศรีนะครับ ส่วนใหญ่จะปลูกอยู่แถวปักธงชัยโคราชครับ ครับ ก็ เรามาปลูกอยู่ที่อีสานบ้านเราครับอุบลราชธานีครับ ก็ถือว่าได้ผลผลิต นะครับ ออกมา ก็น่าค่อนข้างน่าพอใจครับครับ ครับ อันนี้ก็จะ ติดลูกปีละครั้งนะครับปีละครั้งนะครับครับ ครับไปดูลูกนะครับที่จริงเขาว่าลูกหนึ่งว่าลูกใหญ่มากครับครับ ลูกละ3 ถึง 4 กิโลนะครับบางทีลูกนะครับ อันนี้ครับ ลูกนี้ก็ ปลูกแบบธรรมชาติก็จะ ลักษณะ ที่จริงมันจะออกเป็นนี่ครับ ชมพูนะครับเนี่ยแต่ผิวตัวนี้เป็นธรรมชาตินะครับไม่ได้ฉีดไม่อะไรนะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะครับ ผิวมันผิวพรรณสวยนะครับ ครับ ถ้าทานดิบนะครับก็จะเป็นแบบ หวานปนเปรี้ยวนิดนึงนะครับทานทำดิบนะครับ ก็จะเหมือนมะม่วงทั่วไปนะครับ แต่ถ้าสุกก็จะ หอมหวานนะครับหอมหวานเหมือน มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ก็เป็นพันธุ์ผสม เขาว่าลูกหนึ่งประมาณ3 ถึง 4 กิโลผมว่าน่าจะใช่นะครับ ดูแล้วครับลูกนี้ใหญ่มากแล้วครับ ครับ นะครับ ลูก ปลูกแบบอยู่อุบลนะครับปลูกแบบนี้ครับดู ก็ไม่ได้บำรุงอะไรมากนะครับเพื่อนๆครับ ผมว่าก็น่าปลูกนะครับน่าปลูก เป็นผลไม้ที่ นะครับ ดูผลนะครับ ดูนี่ครับติดดินเลยครับ ไม่ได้เอาอะไรค้ำไว้ครับ แค่ห่อไว้นะครับห่อไว้ ยกขึ้นมาหนักครับ ยกขึ้นมาหนักเลยครับ ครับ 3-4 กิโลอย่างที่เขาว่าน่าจะใช่ นี่ขนาดผมดูแลแบบ ธรรมชาติอย่างแรกน่าจะ โลหนึ่งถึง2 โลกว่าๆเลยครับเกือบ2 โลนะครับ ครับนั่นครับ อยู่บนพื้นก็มีครับ อันนี้ไปดูที่ห่อไว้นะครับข้างในก็จะเป็นสีชมพูนะครับ หนักมากนะครับดูครับ พวงระยะลงมาเลยครับครับ ครับให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมว่าน่าไปซื้อมาปลูกไว้นะครับ ปกติน้ำดอกไม้มันก็หอมหวานอร่อยอยู่แล้วนะครับ ทำเป็น ข้าวเหนียว มะม่วงนะครับ นึกขึ้นมาแล้วผมก็หิวเลยนะครับ เนี่ยถ้าสุกแล้วต้องทำข้าวเหนียวมะม่วงกินนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยมันก็อร่อยอยู่แล้ว อันนี้เป็นพันธุ์ผสมนะครับงามเมืองย่าครับผสมระหว่าง มะม่วงน้ำดอกไม้กับ มะม่วงมันบางขุนศรีนะครับ งามเมืองย่าก็คือปลูกแถวโคราชนะครับเมืองย่าโมนะครับครับแต่ตอนนี้มาปลูกที่อุบลก็น่าได้ผลน่าพอใจครับ น่าพอใจมากครับ ครับ เพื่อนมองดูนะครับ ถ้ามองภาพนี้มุมนี้มันจะ ย้อยลงมาโอ้โหครับ ห่อไว้ครับเต็มเลยครับ ครับ ก็อยากแนะนำครับเพื่อนๆลองเอามาปลูกไว้นะครับไปซื้อตามร้านนะครับ ตามร้านที่เขาทาบกิ่งหรือตอนกิ่งไว้นะครับ มันจะได้ผลเร็วนะครับครับแค่2 ปี ประมาณนี้ครับประมาณ2 ปีนะครับครับ ก็ดูครับไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง ถ้าบำรุงดีๆรักษาดีๆนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนที่มาติดตามชมนะครับครับ ครับเป็นกำลังใจ อย่าลืมนะครับถ้าไปร้าน ก็ลองไปหาซื้อมานะครับ ซื้อมาปลูกไว้ดูครับครับ ดูนะครับดูนะครับ โอ้ดูครับมองดูครับ ถ้าท่านนึก อยากมีแรงกำลังใจปลูกนะครับ ให้นึกถึงมะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้นะครับหอมหอมมันหวาน ครับ แล้วคิดถึงมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับครับ ใส่กะทิเข้าไปนะครับมะม่วงหวานๆนะครับข้าวมูลนะครับข้าวเหนียวมูล ยกขึ้นมาแล้วก็ ยกเข้าปากนะครับ มองมะม่วงสีเหลืองๆมันหวานหอมๆครับนะครับ แล้วท่านก็จะมีกำลังใจในการปลูกนะครับ ครับ เป็นธรรมชาติมากครับ ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็อีกครั้งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับเป็นกำลังใจให้กันครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปแล้วผมจะอัปเดตนะครับ ตอนที่มันสุกแล้วนะครับ ครับ ตอนที่มันสุกแล้ว เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็อัปเดตเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ